คุณยายยุ่นนะครับ โยมบ้านบ่อชะเนงนี่นะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยายนะครับวันนี้เด้อสาธุอนุโมทนาขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้ออยู่เพื่อเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานตราบนานแสนนานเด้อ นะครับชื่อจริงจำไม่ได้นะครับ เป็นโยมที่
ฟังเนาะ
อุปถัมภ์ประถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับตั้งแต่สมัย
จื้อได้บ่ จื้อได้บ่ไผเว้านั่น
นู้นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตามาอยู่ที่
จื่อได้บ่ผู้ใดเว้า
วัดบ่อชะเนงนะครับ ฟังธรรมะพระเดชพระคุณหลวงตานี่ฟัง
แม่น แม่นพระครูภาวนาบ่
ตั้งอกตั้งใจฟังจริงๆนะครับคุณยายนะครั่บ
แม่นพระครูเกษมบ ฟังใหม่
อ้าวฟัง อยู่ดีสำบายอยู่บ่ผู้เฒ่า
โอ้ยขอหน่อยพออยู่อยู่
จื้อได้บ่ว่าสันหลวงตาวาม
เนาะ
เป็นโยมพิเศษนะครับสมัย
หูบ่ดีเด้ขอ
บ่เป็นหยังว่าแต่ใจดี
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ใจนั่น
มีสถานีวิทยุนะครับโยมเขาจะเปิดฟังตั้งแต่เช้าๆนะครับ
ยังคือเก่า แต่ว่าหูก็บ่ดีตาก็บ่มีหูก็บ่มี
สร้างหัวมันมันจะบ่ยากน้ำมัน
พออยู่ว่าสัน เนาะ
เนาะบ่ได้ยินผู้ใดจมแม้
มันก็
แล้วก็บ่เห็นอีหยังก็โอ้ยสะเวินสันตัว
<laughs>
เนาะ
ใจนั้นยังคือเก่า
โอ้ยคนน่ะ
อยู่ในถ้ำกินในถ้ำอยู่ในถ้ำนอนในถ้ำนั่งในถ้ำ
คุณแม่ยุ่นคุณแม่เตียนนะครับ
อยู่แบบเย็นๆอยู่เด้อ
ถือว่าเป็นโยมพิเศษของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับอุปถัมภ์ประถาก
โดยคนน่ะ
อ้าวสาธุ
มา
แม่นบ่
สาธุ
แม่น
แม่นอยู่บ่ มีหยังสิเว้านำเพิ่นก่อเพิ่นว่ามีสามข้อสิมาหาหลวงตาค่ะมื้อนี้
ว่าสิอัน
ไม่หยังก่อน
ว่าสิถามอันปัญหาเพิ่นข้อหนึ่งอยู่
เพิ่นสิมาถามสามข้อปัญหา
เอาถามเบิ้ง
จื้อได้มาขอหน่อย จื้อได้มาน้ำหลวงพ่อ วัด อิหยัง วัดปณีวรารามฟังเทศเพิ่น เพิ่นว่า กินก็บ่ให้กินหลาย บอกลูกบอกหลานบอกหลานเจ้าของนี่ล่ะ ให้กินหน่อยๆแต่ว่าให้กินให้อิ่ม เพิ่นว่า บ่ให้กินหลายถ้าให้กินหน่อยๆให้กินให้อิ่มบ่ให้หิว อันเพิ่นว่าสิเสดยอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้ว่าอยู่เพิ่นมีแต่เทศไปหน้า ข้าน้อยก็ฟังเทศเพิ่นนั่นล่ะอยู่ซุมื้อนี่
นี่ ฟัง
ว่า
คันที่ฟังเนาะว่าคันที่พิจารณาเนาะ
โดยขอหน่อย โดยค่ะ
มันอยู่ใจหันเบิดเพิ่นเว้านั่น เข้าใจตัว
โดยขอหน่อย
มันอยู่ใจหัน ที่กินหน่อยกินหลายบ่ได้แต่ใจมันสมบูรณ์แล้วบ่ ยากจักอัน
โดย
เด้อ
โดย
เพิ่นว่ากินหน่อยๆ แต่ว่ากินให้อิ่มก็คือใจนั่นเอง
โดยค่ะ
<laughs>
<laughs>
คันอิ่มใจแล้วบัด
ข้อย น้อยก็คิดว่าจั่งซั้นมันก็แม่นอยู่บ่
แมนแมน
เลยอยากถามอาจารย์เบิ่งได้มาแล้วก็เลยถาม
แมน 100% อยู่ใจหั่นล่ะ
เพิ่นว่าอัน เบิ่งก็ให้เบิ่งเพิ่นถามว่ามาสองข้อเนาะ
เออ
ให้เบิ่งเพิ่นไปให้เบิ่งเพิ่นอยู่ให้เบิ่งเพิ่นอย่าเบิ่งหลาย ให้เบิ่งเจ้าของหลายกว่า
เออ
ก็น้อยจำได้เท่านี้
สาธุ เด้อ
เลยก็น้อย
สรุปแล้วอยู่ใจให้แหละเบิ่งเจ้าของ
โดย
เข้าใจตัว
โดยก็
บ่ห่วงดอกจิตคุณยายนั่น เด้อ
โดยก็
เออสาธุสาธุ
สาธุ
เอาวันเกิดบ่มื้อนี้ วันเกิดบ่
วันเกิดคนไหน
โอ้เกิดพร้อมอาจารย์มหาประโยคเก้าพุ่นตัวแล้ว
<laughs>
<laughs> เนาะ
เกิดวันที่1 กันยาวะ
บ่ยังเจอได้อยู่
มัน จำได้อยู่
เออ
เอามันเกิดโดนโพดเขาหน่อยว่า
บ่โดน บ่โดน
บ่ไปว่ามาทั้งใดอิดเหนื่อย นอนก็อิด นั่งก็อิดแต่ว่าไปบ่ได้
ฟังบัดนี้ บ่แม่นไปบ่ได้ใจนั่นไปเบิดสุบอน
โดย
ภาวนาหม่องใดปฏิบัติธรรมอยู่หม่องใดคุณยายไปเบิดสุบอน แล้วก็ยังไปได้คือเก่าอยู่
โดย
เคยพ่อบ้านหาดแพงกับวับฮอดหาดแพงหรือแม่นบ่
โดยก็หน่อย
เออนั่นเด้ซั่น มันก็ไปได้ปานนั้นตัว ส่วนร่างกายสร้างหัวมัน <laughs>
ไปได้เบิดอัน ยามคืนก็บ่นอน บ่หลับ
เออ
ยามกลางเว็นก็บ่อยากหลับ ก็ไปก็ต้อยก็ต้อยจังมันไปหยัง
<laughs>
บาดบอกเขามาเอา บอกเขามาเอาเขามาผันบ่ไปนำเขา
เออ
ไปให้เขาเขาก็หนีหนีจาก
<laughs>
เขาก็บ่เอาไปนำมาสามเทื่อสามหมู่
เออ
มาเอา ว่าสูมาเฮ็ดหยังนี่สูนางยังแห้งสูเห็นบ่กูนอนอยู่นี่
เออ
ยังไงนี่มาหายแล้ว
อันคนบุญหลายเป็นโนหันลา
โอ้
เนอ
โอ้ยบุญหลายก็หลายเกินควรเนาะ
พอดีพอดีบ่หลายเกินควร
มัน
หลายพอดี
ใกล้สิพอร้อยแล้วเด้ขนาด
<laughs>
<laughs> มันอยู่โดนนะมันก็เมื่อยก็อิดโอ้ยจะกินก็นอน
เอา เมื่อยกายสร้างหัวมัน
ไปก็ไปบ่ได้ละ
ได้ ภาษาโลกว่าไปบ่ได้ภาษาธรรมไปได้เบิด ฮอดนิพพานพุ่น
โดย <laughs>
เนาะ
ความตั้งแต่ก่อนแต่เก่า คือเห็นเบิด บัดทันสิเว้าเอาซะแท้หลงเบิดบาด
ห่วยหลงบัดนี้ นี่เห็นบ่ หลงนั่นบ่แม่นใจ หลงนั่น สัญญาอนิจจาความจำมันไม่แน่นอน บ่แม่นใจ
เลย
ใจบ่หลงอยู่ในบุญคือเก่า เด้อ
เลย
เดี๋ยวเบิ่งอยู่หลวงตาแม่นไผแม่นไผอยู่
เขาน้อยก็อยากมาถามกันเลยขอเขามานำเขา อยากมาถามอาจารย์นี่ละ
เข้าใจเลยตัว
เข้าใจเขาหน่อย
สาธุอยู่ใจเบิดสุอย่างเด้อ
โดย
ไผว่านั่นได้ก็สร้างอยู่ใจหันเบิด สรุปแล้วนั่นนะ เข้าใจ
<laughs>
สาธุสาธุ
เอาสิได้ลาอาจารย์เมื่อได้วัน
บ่ลาก็ได้เอาใจไว้พี่ก็บ่ผิด
<laughs> มาทางโดนบ่ได้
เนาะไม่ใช่เตียนเนาะ
มันปวดหลังจองใส่แอวนี่นะบนมันปวดบนมูนั่นก็พออยู่
เอาสร้างหัวมันเด้อ
เลย
อย่าเป็นทุกข์น้ำมันละใส่ได้ แล้วแต่มึงว่าซั่นเด้อ
หาดังเถื่อก็บ่ทุกข์น้ำมันเลย หาดังเถื่อก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์น้ำบ่ลุกไปเสียมาเสียได้ ไอ้ลุกขึ้นย่างก็ทันทดทดเท็ดเท็ด นี่แต่เขาพาไป
นี่ ทุกข์กายบ่แม่นทุกข์ใจเด้อ
โดยคน
นั่นไม่ใช่เตียนอยู่ทั้งข้างๆนี่ เนี่ยฟังอยู่หัวแหกๆๆอยู่นี่
ฟังอยู่บ่
เอาฟังอะไรหัวอยู่
อยู่ในบ้านกับมหาวงศ์เพิ่นเทศให้ฟังอยู่คราวหนึ่ง ก็จังว่าจังไดก็จำบ่ได้ เพิ่นเทศให้ฟังก็ได้มันหูบ่ดีมันบ่ได้ยินคัก
เอา ฟังเนาะ
โอ้ย
อันคำว่าจำบ่ได้คือสัญญาบ่แม่นใจ
เลย
ใจมันอย่างนี้แหละบ่ลืม ยามใดก็บ่ลืม เด้อ
เลยค่ะ
แต่ว่ามันหลงหันสัญญาซื่อๆบ่แม่นจิต
คือเห็นแต่ความ เพิ่นเบาผู้เฒ่าเพิ่นเบาแต่ข้าวแต่กี้สมัยแต่กี้คือเห็นเบิดบาดนี่
สาธุสาธุ
บาดยันสิฟังเอาสิเว้าเอาซะแท้ถ้าลืมซั่นได้บาด
เอาสร้างมัน
โอ้มาเป็นแนวนี้
แล้วแต่เธอว่าซั่นเด้อ
โดย
ลืมก็แล้วแต่มึงว่าซั่นเด้อ
โดย
แต่ว่าใจบ่ลืมดอก เด้อ
โดย
เอาพาคุณยายเมื่อซักวันนี้นั่งโดนแล้ว
ธุ ถ้านั่งโดนบ่ได้
ยาย
สาธุสาธุ
คันนั่งโดนได้ก็สิบ่เมื่อง่ายดอก
ยาย
เป็นห่วง
เนี่ย
ผู้เฒ่า
ยายเห็นเพิ่นบ่
ฮะ
ยายเห็นหลวงตาบ่เห็นหลวงตาเกษมบ่
บ่ พอ
เอายายคือว่าเดี๋ยวเห็นพอล่างๆนี่ฉันบ่เห็นเพิ่นบ่
เดี๋ยวเห็นอยู่มันบ่คัก
อ่า
มันบ่คัก
อาค่ะ
มันเห็นอยู่มันคือมุมคือมิมจักไผเป็นไผนั่นน่ะ
ดีใจบ่มื้อนี้
ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงเนาะ
ดีใจแห้งได้มาแล้วก็คือสิมีเท่านี้อ่ะเนาะพอหน่อย
ฮะ
อัน สิได้มาวัดเก่าอีกนั่น ก็คือเห็นตะข้าวตะกี้ก็ว่ามารู้กว่าบ้านเพิ่น
ฟังเนาะ ภาษาโลกว่ามายาก
โดย
ภาษาธรรมบ่ได้ยากจักหน่อยนึกยามใดฮอดโลด
ค่ะ
ก็มาคู่เทื่อซั่นตัว <laughs> วันนี้พาคุณยายกลับซะ
ไป
บ่กินข้าวนำ
สาธุสาธุ
มีก๋วยจั๊บเด้บ่กินก๋วยจั๊บนำ
ฮะ
กินก๋วยจั๊บนำบ่ มีก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บนำบ่
เอา
บ่
บ่อยากอุ้ยวันเกิด
กินก๋วยจั๊บบ่เป็น
กินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บบ่สน
ค่ะเพิ่นบ่เป็นเพิ่น
ฮะ
แต่เขากับอาหาร
บ่เป็น เอาซั่น
บ่
ก๋วยจั๊บก็บ่เป็น
เมื่อซะเด้อ เมื่อซะ
อาหาร